สวัสดีครับนักเรียน I P.1 ที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกับครูกิตเนติประวัตินะครับในชั่วโมงดนตรี สำหรับวันนี้เดี๋ยวครูจะมาแนะนำเครื่องดนตรี ที่จะสอนนักเรียนในชั่วโมงนะครับพร้อมกับระบบนิ้วมือนะครับการบำรุงรักษาเครื่องมือที่ถูกต้อง นะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆเริ่มฝึกไปด้วยกัน ก่อนอื่นครูจะแนะนำเครื่องดนตรีก่อนที่เราจะเรียนกันในระดับชั้นนี้นะครับก็คือนี่ หน้าตาแบบนี้ อันนี้เป็นกล่อง เรียกว่า เมโลเดี้ยน นะครับเดี๋ยวนักเรียน ค่อย จัดเครื่องดนตรีเดี๋ยวครูจัดให้ในช่วงเปิดเทอม นะครับสำหรับวันนี้เราเรียนออนไลน์เดี๋ยวครูจะแนะนำเครื่องดนตรีให้ก่อนที่จะมา พบกับเครื่องดนตรี เรามาฝึกโน้ตพื้นฐานนะครับซึ่งในชั่วโมงนี้ครูจะสอนเป็นตัวอักษรย่อนะครับเพื่อความเข้าใจง่ายด้วยกัน สำหรับ <coughs> ระบบนิ้วมือ <coughs> ต้องขออภัยครับ สำหรับระบบนิ้วมือนะครับ เราก็จะเริ่มจากมือขวาก่อนนะครับโน้ตต่างๆนี่จะเริ่มจากโด โด เร มี ฟา ซอน นะครับเราใช้ระบบมือขวาเพราะเมโลเดียนนี่ใช้มือขวาเล่นนะครับ ลักษณะระบบมือคล้ายๆกับเปียโนนะครับถ้านักเรียนคนไหนเคยมีพื้นฐานทางด้านเปียโนก็สบายมาก นะครับแต่เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกัน นะครับเรียนรู้พื้นฐานนะครับเริ่มเริ่มใหม่นะครับเราในช่วงระดับนี้เดี๋ยวเราร้องโน้ตไปพร้อมๆกันก่อนโดนี่ก็เริ่มจากนิ้วโป้ง นะครับเรนิ้วชี้ มี นิ้วกลางฟานิ้วนางแล้วก็ซอนนิ้วก้อย อ่ายกมือขวาขึ้นเลยนะครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับเดี๋ยวมาฝึก อ่าระบบนิ้วมือก่อนกระดิกนิ้วโด เร มี ฟา ซอน อ่านะครับ นี่คือ โน้ตหลักๆนะครับที่เราจะฝึกกัน อ่าเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โด เร มี ฟา ซอน อ่าเดี๋ยวเราค่อยไปฝึกจังหวะกัน นะครับพร้อมกับร้องโน้ตแล้วก็กระดิกนิ้วมือ ตามระบบนิ้วมือ อ่ะเดี๋ยวครูมาให้ดูถ้าเกิดเราไปเล่นกับเมโลเดียนนะครับนิ้วมือเราจะวางอย่างไรนะครับ เดี๋ยวครูจะแนะนำก่อน อันนี้กล่องเดี๋ยวเราค่อยมาฝึกในช่วงเปิดเทอมเดี๋ยวครูจัดเครื่องดนตรีให้นะครับสำหรับเครื่องดนตรีเมโลเดียนเห็นไหมครับนี่ สีเขียวสดใสเดี๋ยวมาดูข้างในกันก็จะเป็นแบบนี้ครับนักเรียนที่น่ารักอ่าเห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวเราจะค่อยๆแนะนำ สำหรับเมโลเดียนนี้เราใช้มือซ้ายจับไว้เลย แต่ปกตินี้ถ้าเรียนในห้องเรียนนะครับเราก็จะวางบนโต๊ะได้ นะครับวางบนโต๊ะแล้วเราก็จะมีท่อเป่าอันนี้เราต้องใช้ลมเพราะในช่วงแรกเนี่ย เราต้องฝึกร้องโน้ตคือฝึก กำลังเสียงของเราก่อนเพื่อเหมือนเราลักษณะเหมือนเราต้องเป่าไปเบาๆเรื่อยๆอ่าเดี๋ยวครูค่อยๆสาธิตให้นักเรียนได้ชมกันนะครับแต่ตอนนี้ไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดู เห็นอย่าง หน้าตาแบบนี้ครับอ่านะครับถ้าเกิดจากนี้เสียง เสียงต่ำก็จะเริ่มจากตรงนี้นี่ตรงนี้คือที่ใส่ ที่เป่า นะครับเสียงก็จะผ่านเข้าไปในนี้เราเป่าก็จะพอเรากดใช่ไหมครับกดที่คีย์บอร์ด นะครับก็จะมีเสียง เราจะเริ่มเสียงต่ำจากด้านนี้เลย เห็นไหมครับไล่มาต่ำ ต่ำไปหาเสียงสูง นะครับ ซึ่งจะไปจบที่โด นะครับแล้ววิธีสังเกตนะครับว่าเสียงโดอยู่ตรงไหนนะครับนักเรียนก็นับจาก ช่วงที่ใส่ปากเป่านี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวที่ห้าก็จะเป็นเสียงโด หรืออีก ทีหนึ่งอีกลักษณะหนึ่งนะครับอีกข้อหนึ่งก็คือเราก็มาดูที่ตัวดำอ่าตัวดำจะมีสามตัวเห็นไหมครับ สองตัวสามตัวสลับกันถ้าเป็นสองตัวนี้ให้นักเรียนสังเกตแล้วดูเลยว่า โน้ต คีย์บอร์ดสีขาวที่อยู่ด้านนี้ก็จะเป็นตัวโดเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นโดแต่เสียงสูงขึ้นโดเหมือนกันนะครับเห็นอย่าง นะครับแล้วเวลาเราวางมือนะครับเราวางมืออ่า อันนี้ โดก็จะเริ่มจากเมื่อกี้ครูบอกแล้วใช่ไหมครับว่าโดเริ่มจากนิ้วโป้งโด เร มีฟาซอน นี่ ช้าๆไล่นิ้วมือช้าๆนะครับไป อ่า เรามาทบทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดนิ้วโป้ง เร ชี้ อะไรครับอันนี้ โด เร มี เก่งมากครับ ฟา ซอน นะครับ ไล่ช้าๆนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มร้องโน้ตแล้วก็กระดิกนิ้วมือตามยกมือขวาขึ้นนักเรียนพร้อมหรือยัง ลองดู ซ้อมกันก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โด เร มี ฟา ซอนอ่าเดี๋ยวลองไปฝึกเพลง วันแรกนี้นะครับชั่วโมงแรกนี้เดี๋ยวจะให้ฝึกเพลงไก่ นะครับโน้ตมันจะครบเลย ในโดเรมีฟาซอนนี้ เดี๋ยวเริ่มจากสองบรรทัดแรกก่อน เดี๋ยวร้องแล้วเดี๋ยวค่อยๆยกมือขวานะครับรอไปเลยแล้วพยายามกระดิกนิ้วให้ทันตามที่ครูร้องลองดูนะครับพร้อมยังเตรียมหนึ่ง สอง สาม สี่ โด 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 มี ซอน มี โด ไป เล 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 ซอน เล ซอน มี เอาสองบรรทัดก่อนเอาเท่านี้ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเตรียมหนึ่ง สอง สาม สี่ โด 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 มี ซอน มี โด เล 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 ซอน เล ซอน มี อ่าเดี๋ยวต่ออีกสองบรรทัดให้จบเลยพร้อมยังครับเอาหนึ่งสองสามสี่ มี ฟา ซอน เล มีฟา ซอนซอนซอนฟา มี เล โด อ้าวเพลงนี้โน้ตมีเท่านี้ อ้าวเราอีกรอบหนึ่งพร้อมยังครับเตรียมหนึ่งสองสามสี่ โด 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 มี ซอน มี โด ไป เล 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 ซอน เล ซอน มีไป มีฟาซอนไป เล มีฟาไป ซอนซอน ซอนฟามีเล โด โอเคไหมครับพอได้ไหมช้าๆใครที่ยังไม่ได้เดี๋ยว ค่อยๆฝึกตามไป ให้ระบบนิ้วมือมันเข้าใจระบบนิ้วมือทั้งห้านิ้วนี้ให้ได้ก่อน โดเรมีฟาซอน เดี๋ยว ครูเตรียมอุปกรณ์แล้วเดี๋ยวจะเป่าสาธิตให้ดูแล้วก็เดี๋ยวให้นักเรียนร้องโน้ตไปในช่วงแรกนี้ให้นักเรียนร้องโน้ตแล้วก็ ชูมืออย่างเนี้ยแล้วก็ลองกระดิกนิ้วมือตามให้ทันก่อนถ้าเกิดใครทำได้เดี๋ยวส่งคลิปวิดีโอมาให้ครูดูเลยเดี๋ยวครูจะให้คะแนนโอเคไหมครับ ไม่น่ายากเกินไป อยากจะดูครูสาธิตการเป่าหรือยัง เดี๋ยวถ้าอยากจะดูนะครับเดี๋ยวครูเตรียม โอเคนะครับแล้วนักเรียนร้องโน้ตตามไปตามที่ครูเล่นโอเคไหมครับ พร้อมยังพร้อมแล้วเดี๋ยวครู ไปจัดเตรียมเครื่องดนตรีแล้วเดี๋ยวสาธิตให้นักเรียนดู พร้อมแล้วนะครับหนึ่งสองสาม สวัสดีครับพบกันอีกนะครับในโน้ตเมโลเดี้ยนเพลงไก่ เป็นเพลงพื้นฐานที่จะต้องฝึกในช่วงแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูโน้ตเห็นโน้ตแล้วนะครับวางมือตามโน้ตเลยเริ่มจากนิ้วโป้งที่โดก่อนเลยนะครับโด เร มีฟาซอน เรียงนิ้วตามไปเลยนะครับเดี๋ยวกดตามโน้ตช้าๆนะครับ ฝึกช้าๆตามโน้ตเดี๋ยวจะร้องโน้ตให้ฟังนะครับเอาเตรียมตัวนะครับ โด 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 มีซอนมีโด เล เล เลซอนเลซอนมี มีฟาซอน เลมีฟา ซอนซอนซอนฟามีเลโด ลองเล่นกันดูครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครับเป็นไงกันบ้างครับดูครูสาธิตการเป่าร้องตามทันไหมครับ ครูก็จะร้องโน้ตแล้วก็กระดิกนิ้วมือเหมือนกันแต่เรา กระดิกก็ค่อยๆกระดิกกระดิกนะกระดิกนิ้วมือนะครับช้าๆลงไป อ้าวเดี๋ยวเรามาซ้อมอีกรอบหนึ่ง สรุปอีกทีหนึ่งโอเคไหมครับพร้อมยังอ้าวชูมือก่อน ช้าๆพร้อมหนึ่งสองสามสี่โด โด โด มีซอนมี โด ไป เล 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 ซอนเล ซอนมีไป มีฟาซอนไป เล มีฟาไป ซอนซอนซอนฟามีเรโดเช่นกันถ้าเกิดเราไปวางมือบนเมโลเดียน นะครับโดเรมีฟาซอน เห็นไหมครับ ก็เหมือนกันเราลองโน้ตก่อนอ่าลองดูพร้อมๆกัน กระดิกนิ้วมือตามเลยนะครับหนึ่ง สองสามสี่ โด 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 มีซอนมีโด ไป เล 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 ซอนเล ซอนมีไป มีฟาซอนไป เล มีฟาไป ซอนซอนซอนฟามีเล โด อ่านะครับเรารู้ตำแหน่งแล้วใช่ไหมครับว่าโดอยู่ตรงไหนอ่าเริ่มจากนิ้วโป้งเลยถ้าเราทราบแล้วว่าโดอยู่ไหนโดเรมีฟาซอน แบบนี้เลยเห็นไหมครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลองฝึกกันแต่ในช่วงแรกนี้ ระดับ I P 1 นี่ กระดิกนิ้วมือแล้วร้องให้ครบเพลงได้ โอเคแล้วครับตอนนี้ พร้อมยังอีกรอบหนึ่งเตรียมหนึ่งสองสามสี่โด โด โด มีซอนมีโด ไป เล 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 ซอนเลซอนมีไป มีฟาซอนเอาโทษทีกลับนิ้วกันเอาใหม่เอาใหม่พร้อมยังอ่ะมีฟาซอนไป เล มีฟาไป ซอนซอนซอนฟามีเล โด โอเคไหมครับ ก็ครูกิตหวังว่านักเรียนทุกคนคงจะเข้าใจ นะครับคงไม่ยากเกินไปนะครับค่อยๆช้าๆฝึกช้าๆนะครับแล้วก็เหนือสิ่งใดก็ รักษาสุขภาพนะครับช่วงนี้ นะครับอย่า เล่นสนกันมาก <laughs> นะครับด้วยความปรารถนาดีแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญ นะครับไปไหนหรือจะออกไปข้างนอกทำไงครับ ใส่หน้ากากอนามัยแบบนี้นี่ครูเตรียมไว้แล้วเห็นไหมครับ โอเคไหมครับใส่หน้ากากอนามัย ให้พร้อมทุกคน แล้วก็กลับมาฝึกดนตรีเพลงไก่ให้ได้ แล้วก็อย่าลืม ร้องโน้ต นะครับโดเรมีฟาซอน แล้วส่งมาให้ครูดูนะครับอย่าลืมนะครับ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้มีความสุขกันมากๆทุกคนนะครับ โชคดีทุกคนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในชั่วโมงหน้า สวัสดีครับ